ดูดิ โอ้โห ไข่เต็มกระดองเลยอ่ะ นี่ก็ไข่เห็นไหม ปูแบบว่าไข่เยอะมากอะมาซื้อมาแค่ตัวละ10 บาทเองนะคะ เขาขึ้นจากอวนใหม่ๆเลยเนี่ย มาซื้อมา20 ตัว200 บาท ดูดิได้โคตรเยอะเลย200สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแมวอีกแล้วนะคะ กับยำปูม้านะคะ จะว่ายำก็ไม่เชิงยำนะ น่าจะเป็น ปูม้านี่แหละ ปูม้าสด กับน้ำจิ้มซีฟู้ด แค่น้ำจิ้มซีฟู้ดราดเท่านั้นนะคะ วันนี้สุดยอดของความร้อน ร้อนร้อนร้อนที่สุดร้อนอบอ้าวนะคะ เราต้องกินอาหารเผ็ดๆร้อนๆนะ เผ็ดๆร้อนๆเพื่อที่จะ ป้องกันไวรัสนะคะ เขาบอกให้กินอาหารที่มีรสเผ็ดร้อนจะช่วย ป้องกันไวรัสได้หรือฆ่าเชื้อไวรัสได้นะคะ ตอนนี้ไวรัสกระจายน่ากลัวมากๆ ปูนะคะ ปูม้า อู้ยกว่าจะได้กินนี่มันใช้เวลานานมากเลยนะ กว่าจะล้างกว่าจะแกะจะแงะอะไรทีละ โอ้โห แล้วก็ไปแช่น้ำโซดา เสร็จแช่น้ำแข็งอีก แช่ตู้เย็นไว้ โอ้ยน้ำยำอร่อยมาก ดู <laughs> ไม่ต้องชงต้องช้อนกันเลยใช้กระดองปูนี่แหละ โคตรแซ่บอ่ะ น้ำไหม น้ำมัน ใช่น้ำมันน้ำยำ โคตรแซ่บเลยบอกเลย นี่ เห็นละ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยกว่าจะได้กินไม่ง่ายนะเนี่ยปูอ่ะ มันต้องทำให้มันไม่คาวอะค่ะ ทำให้มันแบบ กินแล้วมันสดชื่น บางตัวมีไข่ด้วยนะคะเนี่ยตัวนี้มีไข่เห็นไหม ถ้าเราทำดีๆอ่ะให้มันในจุดที่ความเย็นจัดๆอ่ะเนื้อปูมันจะแข็งเลยค่ะ มันจะกินยำแบบสดอร่อย โอ้ยอร่อยจังเลยอ่ะ ทำไมมันอร่อยอย่างนี้วะ <laughs> ไม่อร่อยทำไมมันอร่อยอย่างนี้ มีไข่ด้วย คือดีงาม ดีงามที่สุด มันไม่มีผักเลยอะ รู้สึกมันจะมีแตงกวาอยู่หน่อยนึง ผักอย่างอื่นไม่มีเลยค่ะ กระดองปูซดน้ำ ซดน้ำยำด้วยกระดองปู <coughs> อย่าสำลักแล้วกัน อย่าสำลักแล้วกันนะคะ ไข่ อุ้ย เราจะหาตัวไข่นี่ ตัวนี้มีไข่ เอาพลิกออก ให้ดู มีไข่ด้วย โอ้โห กินสักนิดสิ อือเนื้อแน่นๆ หวานๆ เฮ้ยอร่อยสุดยอด กระดองปู มีไข่ด้วย นี่ให้ดู เห็นไหมคะ มีไข่ด้วย ลุย5นิ้วอ่ะ มี5นิ้วก็5นิ้ว มี10นิ้วก็ลุย10นิ้วอ่ะ ขอขาหน่อยค่ะ ขอขาหน่อย อึ๊บ โอ้ย ไข่ แม่เจ้า เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอ่ะ ปูมันมีไข่ด้วยนะคะ มีไข่ด้วยนะ เนี่ยค่ะ ไข่เหลืองๆนะ สุดยอดนะ โอ้ย ไข่อร่อยมาก มันๆอ่ะ ไม่มีความคาว หรือความที่ไม่สดเลย ขนาดปูซื้อมาเมื่อวานนะ ยังรู้สึกว่ามันสด ถ้าเราทำดีๆนะ มันจะอร่อยมากเลยนะ คือแบบแช่น้ำแข็งเย็นจัด เข้าตู้เย็นก็ได้ แช่โซดาดีๆ ล้างให้สะอาดนะ เนี่ย มีไข่ด้วยเนี่ย เห็นไหม เนื้อหวานมาก ในกระดองมันจะมีไข่มีมันปูอยู่ค่ะ โอ้ย แซ่บเด้อ แซ่บเด้อแซ่บเด้อ ตัวไข่ นี่มีไข่ เนี่ย มีไข่ด้วย เห็นไข่มันไหม มันดีงามมาก มันไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วอ่ะ ตัวนี้ก็ไข่ เละเทะไปหมด นี่ค่ะไข่ ไหม ไข่เนาะ เฮ้ย มันฟินอ่ะ มันแบบอร่อยอ่ะ ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย อะไรจะปานนั้น กระดองอร่อย มันจะมีมันมีไข่ ติดอยู่ตรงกระดอง เนี่ยนะ ใส่น้ำ ไหม ซูดคำเดียวเลยค่ะ นี่ เยิ้มเยิ้ม โอ้ยนี่ไข่เยอะเต็มเลย นี่ไข่ปูเต็มเลยอะ ดูดิ โอ้โห ไข่เต็มกระดองเลยอะ ใส่น้ำเข้าไปนิดนึง ฟิน <laughs> ฟินอะ กินกระดองมันอร่อยสุด ดูนะ เต็มๆเลยนะ ทั้งไข่ทั้งมันปู เปลือกกองเต็มเลย <laughs> ฟินมาก นี่ก็ไข่เห็นไหม ปูแบบว่าไข่เยอะมากอะ่ะ ขนาดปูตัวเล็กๆเองนะ ปูมาซื้อมาแค่ตัวละ10 บาทเองนะคะ เขาขึ้นจากอวนใหม่ๆเลยเนี่ย มาซื้อมา20 ตัว200 บาท ดูดิได้โคตรเยอะเลย200เฮ้ยเนื้อปูมันหวานอะ ทุกคน อุ้ย แม่ ล้น <laughs> พูดอย่างอื่นไม่เป็นเลยหรือไง สุดยอดจริงๆ สุดยอดมากๆ มื้อนี้เป็นมื้อที่แบบแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเด้อ แซ่บอีหลีเด้อ คือแบบ โอ้ยไม่รู้จะบรรยายคำไหน คือมันแซ่บ มันเผ็ด มันจี๊ดจ๊าดซีดซาดคืออร่อยมาก เนื้อปูก็แน่นหวานสดนะคะ ด้วยความที่เราล้างสะอาดทำดีด้วย มันก็เลยกินแบบไม่ต้องนึกว่ามันจะมีขี้ฝุ่นขี้ดินอะไรหรือเปล่าเนาะ น้ำจิ้มก็โคตรแซ่บเลยค่ะ สั่นเลยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามาดู บ๊ายบายค่ะ โอ้ ปู 200 บาท 20 ตัว โคตรได้เยอะเลยเนาะ